แมนยูบุกตบลูตันจนลูแตก <laughs> เป็นไงครับทุกคน <laughs> สามแต้มใส่เป๋ากลับบ้านแบบหล่อๆตึงๆนะครับทุกคนเป็นไงงานสบายงานหมูที่ดีแค่ไหนแล้วนะครับนะที่ไม่ยิงให้มันเยอะแยะอะไรมากมายเพราะอะไรครับเพราะว่าลูตันเนี่ยนะครับทำตัวดีทำตัวเรียบร้อยเหมือนกับแอสตันวิลล่าเลยนะครับคืออะไรช่วงต้นครึ่งแรกเนี่ยฮะแจกแจกก่อนเลยนะครับรู้รู้อยู่แล้วว่าสู้แมนยูไม่ได้เล่นไปก็เสียเวลาแจกก่อนเลยนะช่วงเริ่มต้นนะครับนะช่วงประมาณสามสิบเจ็ดวิอุ้ยสามสิบเจ็ดวินี่คุ้นๆนะคุ้นๆคุ้นๆเลยอ่ะเหมือนใบแดงของใครวะตำนานอะไรสักอย่างอ่ะนะที่มันโดนใบแดงสามสิบเจ็ดวิอ่ะใช่ป่ะอีฮอลลีแม่งยิงสามสิบเจ็ดวิเหมือนกันเลย <laughs> เฮ้ยคุณคุณช่วยตอบพี่หน่อยนะใครวะไอ้ตำนานอะไรอ่ะไอ้ทีมไอ้แดงๆอ่ะอีกทีมอ่ะนะไอ้ใบแดงสามสิบเจ็ดวิอ่ะใครรู้ช่วยคอมเมนต์ในช่องแชทให้พี่หน่อยนะ <laughs> อันนั้นไม่สำคัญแต่ประเด็นคือลูตันนะฮะแจกก่อนเลยสามสิบเจ็ดวินี่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะแจกก่อนเลยฮะรู้ตัวนะรู้ตัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวโดนแมนยูเคียนเดี๋ยวทุบเดี๋ยวตีหนักนะฮะฉะนั้นเนี่ยแจกก่อนเลยฮะนะแล้วก็อีกเม็ดเนี่ยนะครับเป็นความยอดเยี่ยมของใครรัชวูดฮอยลุนนี่ไปจำนะฮะรัชวูดฮอยลุนนี่เป็นเก่งขึ้นเรื่อยๆนะไปจำนะฮะไปจำอะไรฮะไปจำดักลัดลุยนาทีแล้วที่ดักลัดลุยแม่งอย่างเงี้ย <laughs> อ้าวเฮ้ยนี่ท่านี้เลยเฮ้ยเป็นไงกูเอามาทำประตูเลย <laughs> นี่พักอกทำประตูอี อีอ้าวพักอกทำประตูนี่กองหน้าที่ดีครับใช้ทุกส่วนของร่างกายตรงไหนก็ได้ที่ไม่ผิดกติกาเนี่ยทำให้โกลได้หมดใช่อะนะไม่ว่าจะเป็นเท้าเป็นหัวนี่หน้าอกอะไรอะกระแทกเข้าไปเลย <laughs> หล่อๆฮอยลุนนี่แม่งตั้งแต่เปิดปีมังกรนี่แม่งเครื่องจักรถล่มประตูนะเว้ยทุกคนใช่ไหมนัดนี้สองแมตช์เลยดีไม่แฮตทริกนะไอ้ครึ่งหลังแม่งได้หลุดไปทีหนึ่งนะลูกนั้นแม่งแม่งติดเท้าแม่งคือแบบแม่งจวนตัวต้องยิงแล้วครับนะลูกนั้นก็อาจจะไว้หน้านิดนึงปราณีนิดนึงเพราะไหนๆเนี่ยลูตันเนี่ยมันแจกมาให้สักสองเม็ดนะช่วงต้นครึ่งแรกเนี่ยก็จะไปยิงเพิ่มมันก็กระไรอยู่อ่ะเออมันดูโหดร้ายไปหน่อยนะก็เลยเออเอาแค่ตั้มสองตั้มพอเอาตั้มหนึ่งตั้มสองนะครับนะจากฮอยลุนสองแมตช์ลอยยิงหกนัดติดนะเว้ยยิงไม่หยุดเลยยิงต่อเนื่องเครื่องจักรถล่มประตูรู้จักอ่ะลาสมุทฮอยลุนอ่ะรู้จักอ่ะรู้จักอ่ะ พอแม่มันโหดมันเป็นตึงอยู่ว่าแมนยู นะครับผมแมนยูนะครับว่าจะเป็นการหลุดเดี่ยวของแรชฟอร์ดว่าเป็นการหลุดเดี่ยวของบูโน่ ว่าเป็นการดูเดี่ยวของการ์นาโชเนี่ยถ้าเอาจริงๆเอาเน้นๆเนี่ยเข้าได้หมดนะฮะจะเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ดหกได้เลยนะได้ไม่รู้กี่เม็ดเลยแต่แมนยูไม่ทำแมนยูไม่อยากเอาเพราะอะไรเพราะลูตันเขาทำตัวดีทำตัวเรียบร้อยอ่ะเหมือนอารมณ์เราเจอแบบเด็กเรียบร้อยคนหนึ่งอ่ะนะแล้วเราจะไปเกเรจะไปแกล้งอ่ะมันก็รู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้รู้สึกสงสารรู้สึกแบบเฮ้ยมันดูไม่ดีมันดูไม่โอเคอ่ะใจเราไม่อยากทำอ่ะครับก็เลยเอาแค่สองเม็ดพอครับเอาแบบน่ารักน่ารักสกอร์แบบน่ารักพอแล้วก็ให้ลูตันเนี่ยเขายิงไล่มาหน่อย หนึ่งสอง เนี่ยนะครับจะได้แบบดูสนุกขึ้นดูมันขึ้นแล้วก็เป็นการเรียกคอกลาป้อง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 ให้พวกกับกราฟเนี่ยออกมาหน่อย อะไรโอ้โหก็คอยลุ้นเล่นยิงซะไวเลยสามเจ็ดวิไม่พอมากดนาทีที่เจ็ดอีกโอ้โหมึงยิงไวเกินยิงไวเวอร์นะสองเม็ดเลยเงียบเป็นเป่าสากเลยเงียบยาวเงียบทั้งซอยเย็ดเท่ <laughs> อึ้งเลยอึ้งแดกพอไล่หนึ่งสองมีโปงมีปากเสียงนิดนึงนะให้มีเสียงแบบแก๊บแก๊บแก๊บอะไรแบบเออให้มันแบบมาในหูนิดนึงนะไม่งั้นมันหยิบมันเงียบเกินนะดูบอลเดี๋ยวมีแต่แฟนแมนยูเชียร์เนี่ยมันก็จะเหงาเลยว่าเออให้เด็กลิเวอร์พูลมานั่งแหกขี้ตาดูหน่อยเข้าใจไหมมานั่งตาพนงแพนด้าดูดึกๆเป็นเพื่อนเรามันจะไม่เหงาก็จะเอา ปีนี้นะฮะปีมังกรพี่ย้ำอีกครั้งนะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะลากยาวไล่ตบไล่ตีไล่เคี่ยนทุกทีมต่อจากนี้นะถ้าอยากนะครับโดนยิงแบบเบาๆนะสกอร์แบบน่ารักน่ารักนะฮะเหมือนแอสตันวิลล่าเหมือนลูตันนะสามแต้มเนี่ยทุกทีมต่อจากนี้ที่เจอแมนยูนะเว้ยกองไว้เลยแบบนี้นะทำตัวดีๆทำตัวน่ารักเรียบร้อยแบบนี้แล้วพี่จะยิงแค่นิดหน่อยแต่ถ้าทำตัวดื้อแข็งข้อกับพี่นะ พี่กดยับนะเว้ยพี่บอกไว้ก่อนนะกองหน้าพี่แม่งเครื่องจักรถล่มประตูด้วยนะช่วงนี้เข้าใจป่ะทำตัวดีๆนะเว้ยทุกทีมต่อจากเนี้ย โอ้โทษโอ้ที่หายตอนนี้นะครับสถานการณ์นะครับตอนนี้แมนยูไนเต็ดครับจากที่ตามพื้นที่ top four นะครับเกือบสิบกว่าแต้มอะครับตอนนี้เหลือแค่สามเหลือแค่ห้าแต้มสบายโอ้โหจี้ติดตูดเป็นไงสดใสทางมันเปิดนะฮะให้แมนยูเรียบร้อยนะครับผมนะสเปอร์วิลล่าเนี่ยเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็เลิศอยู่แล้วนะครับตามปกติส่วนแมนยูนี่แม่งพุ่งไม่หยุดเลยอะแม่งขึ้นไม่หยุดเลยเก็บแต้มต่อเนื่องตึงต่อเนื่องตลอดเลยสามแต้มใส่เป๋านี่แม่งทุกนัดนะครับผมนะต่อจากเนี้ยนะครับผมนะฉะนั้นเนี่ยที่สี่ไม่หนีพวกเราไปไหนครับทุกคนเป้าหมายหลักของเราเราจะทะยานขึ้นไปแบบหล่อๆช่วงนี้นะครับเด็กผีนะฮะก็ใส่เสื้อเนี่ยแมนยูเนี่ยเดินหล่อๆได้เลยนะตึงๆเฟี้ยวๆเลยเท่ๆไปนงไปไหนเนี่ยยืดได้เต็มที่หล่อเต็มที่นะถามเพื่อนหน่อยก็ได้นะเด็กลิเวอร์พูลเฮ้ยแบบเฮ้ยเพื่อนเป็นไงวะช่วงนี้แบบฟอร์มรัชวูดฮอยลุนกูแม่งเจ๋งอ่ะเพื่อนแม่งยิงทุกนัดเลยอ่ะเพื่อนแม่งเป็นไงวะแม่งยิงประตูตั้งแต่เปิดปีมังกรปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยไอ้ฟอร์มแม่งเป็นไงวะเพื่อนแม่งยิงประตูดีวะแม่งยิงคมไหมวะเพื่อนถามเพื่อนหน่อยนะ เย้เค โหดจัดโหดจัดๆเลย พี่ขอให้รัชวุฒฮอยลุนเนี่ยนะยิงประตูติดต่อกันต่อเนื่องเนี่ยทำลายสถิติลุสฟานิตลอยกับเจมี่วาร์ดี้ให้ได้ขอให้ยิงประตูคมคมลากต่อเนื่อง ติดต่อกันทุกนัดต่อจากนี้ ยิงไปรัวๆยิงไปแบบตึงๆเลยนะ ยันจบฤดูกาลเอายิงแบบไม่พักเลย ไม่ต้องหายใจ <laughs> ยิงแบบหายใจออกมาเนี่ยนะไม่ได้เป็นลมออกมานะ เป็นลูกฟุตบอลเฮ้ยเอาแบบนั้นเลยนะฮอยลุนไอ้น้องรักของพี่ จัดไปแบบแจ่มๆเลยนะแจ่มๆเลยต่ออย่างนี้แจ่มๆเลย ลากยาวๆ ลากหัวคมๆ <laughs> headshot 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 เลยอ่าฮะลูตันลูตันลูมันไม่ตันหรอกนะครับเพราะอะไรอยู่ต่อหน้าแมนยูเนี่ยรูระเบิดรูแตกหมดอะนะครับผมแต่ตอนเนี้ยแต่ในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยทำตัวดีนะ อาจจะแตกแบบน่ารักน่ารัก <laughs> บอกแล้วไง ต่อจากเนี้ยทีมที่เจอแมนยูต่ออย่างเงี้ยแม่งต้องยอมซีโรราทั้งหมดนะทั้งหมดถ้าไม่ยอมเดี๋ยวพี่จะกดให้ยอมให้หมดเลยเข้าใจอ่ะอยู่ที่ว่าทีมที่เจอพี่ต่ออย่างเนี้ยจะทำตัวยังไงนะ อยู่ต่อหน้าแมนยูผีหาซาตานปีศาจร้ายนรกเวจีทำตัวดีๆนะ ถ้าทำตัวไม่ดี พี่จะเล่นบทโหดนะเว้ยแต่ถ้าทำตัวดี พี่อาจจะเล่นด้วยแบบน่ารักน่ารักเล่นด้วยแบบก้อมแก้มก้อมแก้มพอนะเออเบาๆนะฮะสามแต้มมอบให้แมนยูดีๆนะตึงต่อเนื่องนะฮะแรงต่อเนื่อง เดินแรงตลอดนะแมนยูต่อจากนี้ เดินแรงอย่างเดียวไม่มีเดินเบาสามแต้มใส่เป๋าทุกนัดครับทุกคนต่อจากนี้จัดไป